วันนี้พี่ต๊อดทำเมนูอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดหมูหวานกันนะครับ ซึ่งมาดูกันนะครับโอ้ตอนนี้น้ำโคตรเยอะเลยครับผม ไฟก็พอดีนะครับ ร้อนแล้วครับ ร้อนครับ ร้อนครับ อ่า เดี๋ยว การทำกับข้าวทุกคนรู้ไหมครับว่า มันอาจจะทำให้เราเนี่ยทำเป็นได้และช่วยเหลือครอบครัวได้นะครับ ในเมื่อครอบครัวเนี่ย ทำ แบบต้องการฝีมือเราเราก็ทำได้นะครับ เราก็จัดให้เขาได้ ผมก็ฝึกทำตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเลยนะครับ ก็หั่นหมูเป็นได้ด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนหั่นหมูให้ดูเนาะ หั่นหมูเป็นด้วย
ใช่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคราวหน้าถ้า ถ้าผมอะ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อะถ้าเราทำเมนูแบบนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปทำ เออไม่ใช่ หั่นหมูนะครับ งั้นก็มาดูกันที่หมูเลยนะครับ ตอนนี้ กำลังเข้าที่แล้วนะครับ โอ้โหกระเด็น ตอนนี้นะครับ หมูอะครับ กำลังจะเข้าที่แล้วนะครับ อ่า ในเมื่อเมื่อกี้เรากำลังผัดนะครับ ผัดหมูหวานอยู่ ตอนนี้เราจะมาชิมนะครับ อืม ใช้ได้ครับทุกคน อืม อะไรนี้ก็เข้าที่กันหมดเลยครับ อืม อร่อยมากเลยนะครับทุกคนสำหรับเมนูผัดหมูหวานนะครับ อืม เดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จนะ อ่ะ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาชิมฝีมือตัวเองกันนะครับ นี่ดูนี่ครับ นี่นี่ครับฝีมือของเรานะครับ นี่นะครับสองอันนี้ อันนี้นะครับเป็นอันที่ผมหั่นนะครับ อ่า มาขอชิมนะครับ อืม ใช้ได้ครับ อืม ผมจะบอกอะไรนะครับ เดี๋ยวก่อน ขอเคี้ยวเผ็ดก่อน งั้นเดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนนะครับ แล้วนี่พ่อของผมนะครับ มอเตอร์ตั้มนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันเทปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ผมขอทานข้าวก่อนนะครับ หิวมาก